เอาละครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็อยู่ใน Minecraft เอาชีวิตรอดใน อี พี ที่หนึ่งนะครับผมวันนี้นะครับ ก็มาเล่น Minecraft เอาชีวิตรอดนะครับผม แล้วเราจะไปได้กี่วันหรือว่าจะท้อในวันแรกๆนะครับ หรือว่าจะไปจบเกมในกี่วันนะครับ ก็รอดูกันเลยนะครับ อี พี ที่หนึ่งนะครับ ต่อไป อี พี ที่สองนะ ก็รอดู อี พี ที่สองได้เลยนะครับผมก็มาเล่นเอาชีวิตรอดบ้างนะครับผมก็เล่น Murder ไปเยอะแล้วเนาะสาม อี พี นะครับผมเดี๋ยวค่อยลงนะครับ จะค่อยๆลงเอาชีวิตรอดบ้างนะครับ Murder บ้างนะ ก็จะมีแค่นี้แหละครับผมช่องนี้นะ Minecraft บ้าง แดดบ้าง Murder บ้างอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวก็จะไปหาเล่นเกมอื่นด้วยนะครับ เช่น Roblox แล้วก็ไปหาเล่นเกมอื่น เช่น Roblox นะครับผม แมปต่างๆเนี่ยครับ ก็รอดูเลยนะครับ อ่า เรามาเริ่มเอาชีวิตรอดกันเลยดีกว่านะครับผม ขั้นแรกของการเอาชีวิตรอดใช่ไหมครับ เราก็ต้องตัดไม้ครับผม ตัดไม้เลยครับ เริ่มมาต้องตัดไม้ก่อนนะครับ ไม่มีไม้ทำอะไรไม่ได้ฮะ ตัดเลยฮะ ตัดไม้ก่อนเลย จากนั้นเราตัด ตัดมาอีก ขออีกนิดนึง อีกหนึ่ง เราจะค้าขวานก่อนนะครับ ตอนนี้เราต้องเก็บไม้ให้ได้เยอะๆนะ เก็บไม้ให้ได้เยอะๆนะฮะ ผมรู้สึกว่าที่ผ่านมาเนี่ยเสียงผมเบามากๆเลย ก็ขอโทษคุณผู้ชมด้วยนะครับผมที่ไม่มีไมค์นะครับ ไม่มีไมค์นะ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยเห็นเหล็กตั้งแต่แรกๆนะครับ เราควรจะคราฟกรรไกรมาตัดขนแกะนะฮะ แต่ผมไม่มีเหล็ก ฉะนั้นถ้าเราอยากผ่านคืนนี้ไปเร็วๆ แล้วก็รีบฆ่าแกะซะก่อนมันจะมืดนะฮะโอเค ได้มาสองบล็อก ขนแกะได้มาสองบล็อกนะครับ ตัดต้นไม้เก็บไม้ให้ได้เยอะๆนะครับ เชื่อผม เก็บไม้ฮะ เก็บเก็บให้ได้เยอะๆ เก็บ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 ต้นนี้ต้นนี้เก็บมาเลย ตัดต้นไม้ให้มันเยอะๆ แม้แต่จะเป็นพันธุ์อะไรก็ตัดให้หมด เกมดังนะครับ กินก่อน ว่าตอนแรกๆนะครับ เรายังไม่มีอะไรมากมาย อย่าเพิ่งไปทำอะไรนะครับ แค่อย่าเพิ่งไปลงเหมืองนะครับ เราแค่จะต้องหาที่อยู่ก่อนนะครับ แล้วค่อยซื้อหาอาหารนะครับ แล้วก็ลงเหมือง จากนั้นเราต้องหาถ่านก่อนที่จะลงเหมืองนะครับ เพราะว่าเราถึงจะมีไฟใช้นะ เพราะว่าในเหมืองมันมืดนะครับ และในเวอร์ชันนี้มันก็ไม่มีเถาวัลย์ที่เรืองแสงหรือว่าอะไรด้วยนะครับผม เวอร์ชันนี้นะผมโหลดเพราะว่ามันลื่นดีนะครับ ผมผมก็เล่นๆไปนะฮะแนะนำสายมินิเกมนะครับ โหลด หนึ่งจุดหนึ่งจุดห้า มาเล่นนะครับ สายมินิเกม ถือว่า ถือว่าสายมินิเกมเนี่ยชอบนะครับผม หนึ่งจุดหนึ่งจุดห้า เนี่ย สายมินิเกมดีมากเลย สายมินิเกมเนี่ย ลื่นๆ หนึ่งจุดหนึ่งจุดห้า เนี่ยมันลื่นแล้วนะครับ ถ้าใครอยากเล่น หนึ่งจุดหนึ่งจุดสอง ก็เล่นได้นะครับ ใคร เปิดทำไมเนี่ย ได้นะครับ หนึ่งจุดหนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดหนึ่งจุดเจ็ด หนึ่งจุดสองจุดสอง หนึ่งจุดสองจุดหนึ่ง ก็เล่นได้นะ มันจะไม่ค่อยลื่นสักเท่าไหร่นะครับ ส่วนที่ผมเลือกมาก็ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดถึง หนึ่งจุดหนึ่งจุดเจ็ด ถึง หนึ่งจุดหนึ่งจุดแปด ถ้าใครโทรศัพท์ดีหน่อยก็จะประมาณ หนึ่งจุดยี่สิบ กว่าๆนะ โอเค ได้ไม้มาเยอะพอสมควรแล้ว เราจะไปหาที่พักกันนะฮะ ผมมาผมจะสร้างบ้านเลยนะ โอเค โอเค อ้าว กดไม่ได้ เราจะสร้างบ้านก่อนเลยนะครับผม ขั้นตอนแรกผมเป็นพวกชอบสร้างนะฮะ หาที่สร้างก่อน แล้ว แล้ว อืม อืม พัง พัง ขวานพัง ขวาน พังแล้ว ขวานพังแล้ว โอเคครับ ครับ เราจะสร้างบ้านแถวนี้แหละนะครับ ครับดาบ ไม่ไม่ขวาน ครับขวาน ไม่ไม่ไม่ต้องครับ ยังไงเราก็ต้องลงเหมืองแล้ว แป๊บนึง เราลงไปขุดหิน ไม่ได้ลงเหมืองขุดหิน อึบ อืม โอเค เราครับ เตียงนอนอะไรเลยนะครับ โอเควางนี้ สร้างตรงไหนดี ลงเหมืองตรงไหนดี เหมืองเหมืองมีเหมืองใกล้ๆไหม ไม่ใช่เหมือง มันเหมือนรอยอะไรระเบิดสักอย่าง แต่มันไม่ใช่ ยังไงมันก็มีละ ขอถังมากัน โอ้ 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 เดี๋ยว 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 เดี๋ยวก่อน เดี๋ยว เดี๋ยว เกือบตาย โอ้โห อะไรเนี่ย เกือบตาย อู้ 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 ขึ้นไงเลยทีเนี้ย อู้ ตกใจหมด เมื่อกี้ร่วงแบบกระทันหัน ร่วงแบบไม่ได้ตั้งหลัก อื้อหือ ไม่คิดสภาพเลยนะว่ามันจะเป็นยังไงนะเมื่อกี้เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวฟ้าลองปิดเน็ตแป๊บนึงปิดเน็ตก่อน ไม่ได้ใช้เน็ตหรอก ปิดดิ ปิดไวไฟ อืม เกือบตายฮะ อืม ถ้าไม่มีน้ำนะเมื่อกี้เนี่ย น่าจะตายไปแล้วนะเมื่อกี้ ถ้าไม่มีน้ำนะ เรียบร้อยเนี่ยครับ ตอนนี้เราก็หาวิธีขึ้นอยู่ จะใช้ไม้ก็น่าจะเปลือง เอาหินแล้วกัน ไม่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 เอาหิน เอาอะไรดี ขุดขึ้นเลย ขุดขึ้น ขุดขึ้น ขุดขึ้นเลย โอ้ ถ้าไม่มีน้ำเมื่อกี้ตายนะ โอ้โห ขนลุกวาบเลย ตกใจเลยเมื่อกี้นี่ ตกใจนะ ขุด ขุดมายังไงให้มันตก ขุดแบบเมื่อกี้แหละฮะ โอ้ย สังเกตว่าหลอดอาหารผมจะลดเร็วแปลกๆนะครับ นี่คือโหมดหานะ ฉะนั้น เราต้องระมัดระวัง ว่าจะไม่ใช้หินแล้ว เราก็ต้องใช้แล้ว ยังไงเราก็ต้องลงเหมือง โอเค โอ้ เกือบตายเนี่ย เกือบตาย โอ้ช็อตเมื่อกี้เกือบตาย เนี่ย ช็อตเมื่อกี้เกือบตายเลยเนี่ย อู้ น่ะน่ะน่ะ จะวิ่งลงไปอีกแล้ว โอ้โห ขานอกขา อืม ขั้นตอนแรกก็จะหาเตาเผา นะครับ เพราะว่าหิว ตอนที่สอง พีเอ็ก ครับ จากนั้นก็เผาอาหารฮะ ตอนนี้ วิ่งไม่ได้ละ หิวหิวหิวมาก ขอเนื้อหน่อย แกะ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  อย่าอย่าให้โดด อย่าให้โดดเยอะ มันจะตับ อืม โอ้ ที่จริงกินเนื้อดิบก็ได้นะครับ แต่ผมไม่กินนะ อืม เนื้อหมู อืม อร่อยดี เราจะใช้เป็น pickaxe ไม้ กับดาบไม้ แล้วก็นอน แล้วก็ตื่นมาตัดไม้ฮะ หินอะหินมีลงขุดดิครับ เราจะไม่ไปทางนั้นเด็ดขาดนะฮะ เพราะว่า มอนมันเยอะซะเหลือเกิน ยังไม่อยากตายในตอนแรกๆนะครับ ฝืนตายเนี่ย ขี้เกียจเล่นแน่นอนเลย ตรงนี้น่าจะมีหมู่บ้านหรือเปล่า ไบโอมมัน มัน โอ้ ตรงนั้นมีเหมือง โอเค เราจะลงเหมืองเล็กๆก่อนนะครับผม ค่อย ลงเหมืองใหญ่ๆตอนมีของพร้อมแล้วนะ มีลาวาด้วย โอเค เราจะขุดหินตรงนี้ ขุดไปเยอะๆเลยครับผม ต้องไปสร้างบ้านเป็น สวยๆเลย โอเค ตรงนี้ฐาน ขอหน่อย สร้างแบบตั้งใจนะครับผม จากนั้น ขอนะครับ โอเค ขุดจน pickaxe หินพังก็จะได้ประมาณ สองชุดนะครับ สองชุดครึ่งๆเลย ครึ่ง คือ มันเป็นสองชุดครึ่งนะครับผม เนี่ย ตอน ตอนขุดเนี่ยก็จะได้พวกเหล็กสี่ก้อน แล้วก็ สิบแปด คือถ่าน โอเค กลับ กลับเลย กลับเลย โอเค ทีนี้เราก็จะเริ่มสร้างบ้านเลยนะครับ ต่อไอรอน เดี๋ยว โอเค เอาสองกล่อง เก็บขนไก่ไว้ เอา ขนไก่ เดี๋ยว เก็บ เก็บเนื้อไว้ เก็บของที่ไม่มีประโยชน์ในการสร้างบ้าน ไม้ สติ๊กไม่ ข้าวจะเอาเม็ด จะเอาซีไปสร้างบ้านไง ส่วนประตูเนี่ยผมจะทำเป็นไม้อัน อันนี้ ผมจะใช้เป็นบาเรลแล้วกันนะฮะ ประตูนะ ส่วน บ้านหลักเราจะใช้เป็นโอ๊กนะครับ โอเค เริ่มสร้างเลยนะ เราจะปูพื้น เดี๋ยว เราจะปูพื้น ด้วย หินนะฮะ ฉะนั้น ครับมา ตามมาเลย เราจะเป็นตารางเท่าไหร่ดี เอาบ้านเล็กๆก่อนนะครับ เอาบ้านเล็กๆ เดี๋ยวค่อยขยาย เอาเป็น นี้กี่ละ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เอาประมาณหกคูณหกแล้วกันนะฮะ หกคูณหก โอเค สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เดี๋ยวแป๊บนึง ฟ้ายิ่งร้องอยู่ โอเค เราจะทำบ้านเล็กๆก่อนนะ ค่อยขยายทีหลังนะครับ บ้านชั่วคราวนะฮะ โอเค ค่อยขยายนะครับ ขอทำ ถ้าทำ โอเค ตัดไปตอนที่ผม ทำบ้านเสร็จเลยนะครับ ว้าว สวยนะครับ สวย ดูดู ถ้ามี shader นะ สวยนะครับ ดู เกาะลอยฟ้าฮะ sky ตอนนี้ผมก็ได้ออกมาตัดไม้เพิ่มนะครับ ก็จะไปทำเสาบ้านหรือว่า ขอบทำให้ข้างนอกมันสวยงามนะฮะ ไปดูว่าผมจะสร้างบ้านยังไงนะครับ ไปดูกันเลยนะ โอเค และในตอนนี้โครงบ้านเราก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วมันก็มืดพอดีด้วย เดี๋ยวนอนก่อนตอนเช้า สร้างใหม่ ในตอนนี้ผมก็ได้เอาหินมาตกแต่งทางเข้าบ้านนะ โอเค ทางเข้าบ้านเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เก็บของ แล้วก็มาทำ มาทำบ้านกัน ตรงนี้สองบล็อกนี่ครับ ปึ๊บ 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 โอเค สวยงาม โอ้ย โอเค สร้างไปเรื่อยๆนะ มันก็สวยเอง ไม่ต้องคิดมาก อันนี้สร้างสดๆเลย ไม่ได้วางแผนอะไรเลยเนี่ย มันก็น่าจะออกมาแบบทุเรศนิดนึงนะครับ ไม้โอ๊กพอไหมเนี่ย โอเค ไม้โอ๊กพอ นี่ครับ แบบเกือบหมดอะ พอแบบเกือบหมด นี่ครับ โอเค จากนั้นนี่ครับ เราก็จะใช้ไม้วูดเดนที่เราขุดมานะครับ ไปครับ เป็นบันไดเนี่ย หรือว่ามาเอามาทำหลังคานั่นเอง โอเค แค่นี้น่าจะพอมั้ง หนึ่งจุดเนี่ย หรือว่าเกย น่าจะเกินนะ หนึ่งชุดก็พอแล้ว โอเค เราจะเอาใช้ดินต่อนะครับ ดูฟ้าร้องดิ เดี๋ยวทำบ้านเสร็จเดี๋ยวจบคลิปเลยนี่ครับ ไหน โอเค ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ตัดไปตอนที่ผมสร้างหลังคาเสร็จเลยนะครับ สร้างไปเรื่อยๆฮะ สร้างเลย สร้างไปเรื่อยๆ ไม่ต้องคิดมาก ไม่งั้นมันไม่สวย สร้างไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็สวยเองมันฮะ โอเค คงไม่มีใครมาดูบ้านข้างขุดบ้านหรอกมั้ง นะเอาดินไปข้างบนเลยเนี่ย โอเค คงไม่มีใครมาดูข้างบนหรอก เพราะว่ามันเราก็ปิดไปหมดเลย โอเค ปรับแต่งตรงนี้อีกนิดนึง ปึ๊บ โอเค จากนั้นก็มาตกแต่งตรงนี้ แล้วก็เอาดินนี้ออกด้วย แล้วไม้เราก็ไม่พอ โอเค เราก็ไปตัดไม้มาแล้วนะครับ ในพันละครึ่งครึ่งกองเนี่ย พันละครึ่งกอง เนี่ย ครึ่งกอง ถ้าเอาไปคราฟเป็นไม้แปรรูปก็น่าจะเยอะอยู่นี่ โอเค แค่นี้น่าจะพอเอาเกิน แค่นี้น่าจะเกิน โอเค น่าจะไม่ค่อยเกินมาก น่าจะเกินนิดๆหน่อยๆ โอ้โห ฟ้าร้องหนักมากครับ เราจะรีบสร้างและรีบปิดเลยนะ โอเค โอเค เหลืออันเดียว เก้าอี้ แปะตรงไหนดี ไหน แปะ ทำอีก โอเค ทำเก้าอี้ ได้มาสี่อัน ปึ๊บ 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 อ้าว เกมโกงผม คุณผู้ชม เก้าอี้หาย โอเค ไม่ใช่เก้าอี้ดิ บันได โอเค ไอตัวเขียวมันเกิดแล้วนะ เห็นไหมนะ รีบเอาขนของเข้าบ้านแล้วก็นอนกันดีกว่า นอนนอน โอเค ถ่านไปด้วยนะ เอ้ย บ้านกู บ้านกู ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ บ้าน บ้านข่อย บ้านเฮา บ้านเฮาดิ อืม อย่า จุด โอ้โห เรียบร้อยฮะ อื้อหือ แถม ทำมัน บั๊กอีกต่างหากนะมึงเนี่ย ไอ้เขียวเอ้ย อ่อนแอว่ะ ไอเขียวอยู่ในน้ำเนี่ย โอ้ย ควรเรียกมึงว่าเขียวหรือควรเรียกมึงว่า ไม่อยากพูดหรอก อืม ควรเรียกมึงว่า อืม สร้างต่อฮะ เยี่ยมจริง เยี่ยมจริงเขียวเอ้ย โอเค โอเค บ้านเราก็มีอะไรหายไหม ตัวครับ ตัวครับอยู่ไหน ใช่ ครับตัวครับใหม่ โอ้ ไอเขียวมาแป๊บเดียว บ้านบึ้ม กล่องหายอีก ควรทำยังไงกับมึงดีเนี่ย โอ้โห มา มาทีบ้านบึ้มเลย หินอยู่ไหนเนี่ย หิน หินไม่มี หินแตก โดนระเบิดไปแตกเลย โอ้โห เขียวเอ้ย ทำไงล่ะทีนี้ โอเค ครับประตูแล้วจบคลิปได้ เพราะว่าภารกิจสร้างบ้านเราเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เอาละครับผม สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม เพราะว่าภารกิจเราเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ จะลงเรื่อยๆนะครับ สำหรับ Minecraft เอาชีวิตรอดนี่ครับผม จะลงเรื่อยๆนะครับ แม้แต่จะตีมังกรจบคลิปแล้วก็ตามนะครับ เอาละครับในคลิปนี้ บ๊ายบาย